สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กับช่องเกรียงไกรรถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้ก็ ออกงานทอยดินนะครับตักดิน ขอบสระนะ ดินของ ผู้ช่วยเอกนะครับ ก็ให้ดินนะ ก็เลย มาตักไปถมที่กันนะครับ ก็งาน ถอยประมาณกิโลนึงนะ เอาไปทิ้งในหมู่บ้านนะครับ นี่มันก็อยู่หลังหมู่บ้านเลยนะ ก็เป็นสระนะครับสระงานหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมีฝั่งท่อตรงนี้ให้เขานะ ก็ ทำถนนให้เขาด้วยนะครับ ก็น่าจะได้หลายเที่ยวอยู่นะ น่าจะได้สัก สี่สิบเที่ยวถึงไหมน่านี่ ก็น่าจะได้อยู่นะครับ ก็ดินที่ต้องการก็ประมาณสามสิบเที่ยวนะ ก็ไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะ แต่ก็น่าจะพออยู่นะครับ ก็สระนี่ก็ ถ้าน้ำมันแห้งก็เดี๋ยวเขาจะให้มาจกอีกนะครับ จกให้มันลึกลงไปอีกนะ ก็ดินตรงนี้ก็ดินสวยนะครับดิน มันเป็นดินปนลูกรังนะ มันเป็นดินครึ่งหนึ่งลูกรังครึ่งนึงนะครับ อ๋อไปถมที่ดีจังเลยนะแบบนี้ สวยดีนะครับถมที่ ก็ รถสิบล้อวิ่งอยู่สองคันนะครับ เอาไปลงให้ นลินนะที่วันนั้น แกมาขับแมคโครให้นะครับ แกก็ เอาดินไปถม ตรงที่แกจกวันนั้นนะดินไม่พอนะครับ เลย เอาแมคโครมา จกไปถมให้แกอีกนะ เดี๋ยวเรารอสิบล้อก่อนนะครับ สิบล้อกำลังมานะ